แต่แดมสวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่น่านกันนะทุกคน เป็นยังไงบ้าง
มองกล้องอันนี้
ลอง test อ๋อกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกับกล้องมือถือกล้องอันนี้
อ๋อโอเค ตาม plan แล้วเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ที่ไหนบ้างคะ
คืนแรกไปนอนแพร่ก่อน
อ่าคือแรกไปนอนแพร่ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปพักร่างกายนะคะ เดินทางออกจากกรุงเทพอุ้ยเชี่ยทั้งวัน
<laughs>
แล้วก็เราจะไปพักที่แพร่ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวพอตอนเช้าเราก็จะออกไปเที่ยวที่น่านเลย อันดับแรกที่เราจะไปก็คือในในไหนอะ
ไปบ่อเกลือ ไปบ่อเกลือไปผ่านถนนหมายเลขสามไปถนนพับผ้าก่อนเลย
บ่อเกลือ โอเค อ่าฮะ ก็จะไปเอาจริงๆเราก็จะไปตามจุดแลนด์มาร์คต่างๆ ที่ที่เขา
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นจุดแลนด์มาร์คของของแต่ละที่ว่างั้นดีกว่าเนาะแล้วก็
เสร็จแล้วเราก็นอนในเมืองเดินถนนคนเดิน
อ่าเราจะขับเที่ยวเสร็จปั๊บเราก็จะไปนอนในเมืองหนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะไปเดินถนนคนเดิน เพราะถนนคนเดินจะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอสายๆหน่อยเราก็จะตื่นมาเพื่อที่จะไปเที่ยวตามวัดต่างๆนะคะ
ใช่ เที่ยวในเมืองแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปปัวต่อ
อ่าใช่โปรแกรมตามแผนเราก็จะเป็นงั้น
ตามแผนนะ ไปนอนปัวอีกคืนนึง
อ่านอนปัวเสร็จก็ถ่ายรูปนู่นนั่นนี่ คือจริงๆจะบอกว่าเราก็ไปเสพบรรยากาศ อากาศหนาวๆแล้วกันเนาะเพราะว่ากรุงเทพไม่ค่อยมีนะคะ
ใช่ นอนปัวหนึ่งคืน แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ใช้เส้นถนนลอยฟ้า
ใช่
ไปผ่านจุดชมวิว
เส้นปัว ใช่ไหม ใช่เส้นอะไร
จากปัวไปบ่อเกลืออีกครั้งหนึ่ง
อ่าโอเค
ใช้เส้นถนนลอยฟ้า จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็
ไปนอนบ่อเกลือหนึ่งอีกหนึ่งคืน
หนึ่งอีกหนึ่งคืน นะคะ อันนี้คือที่เราที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาม plan เนี่ยคือเราจองจองที่พักไว้แล้วของแต่ละที่เราก็เลยสามารถที่จะ plan plan การเที่ยวได้ว่างั้นเถอะว่าเราจะสามารถไปที่ไหนบ้างอย่างน้อยคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องที่พักแล้วนะคะ
อืม
มันก็จะมีที่พักที่แบบ เอ่อจะบอกว่ามันก็มันก็เก๋ๆเนาะสไตล์แบบมันแบบชาว
ไม่หรอกเราจองล่วงหน้าแค่อาทิตย์เดียว
ชาวบ้านประมาณไม่ถึงอาทิตย์มั้งอืมประมาณนั้นแหละ
มันเต็มหมดอ่ะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องนอนที่จองได้
อาจจะแบบไม่ได้แบบหรูหราไฮโซมากแต่ถามว่าไปนอนมันก็เก๋แหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นเหมือนก็อารมณ์ก็โฮมสเตย์เนาะประมาณนั้นอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้จองล่วงหน้า คือที่ที่เก๋ๆอยากนอนมันเต็มหมด
มันเต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าทริปนี้ก็เรื่องที่พักอาจจะไม่ได้โฟกัสมากนัก แต่ว่าเราจะไปโฟกัสในส่วนของสถานที่เที่ยวตามจุดต่างๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะตอนนี้คุณวันพุทธก็ได้ถอยอุปกรณ์ในการที่จะ
โอ้สองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ
เสริมนะคะ เข้ามาหลังจากที่ เมียก็บ่นไปหลายรอบนะคะว่ามีกล้องตัวน้อยๆทั้งๆมันมี
อืมฮึ
option อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ซื้ออุปกรณ์เสริมในการที่จะมาทำ เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปเที่ยวกัน และจะบอกว่า เสียงแอดมินอ่ะเสียงเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นหวัดนะทุกคน เสียงอาจจะแบบเซ็กซี่นิดหน่อย <laughs> แต่ก่อนหน้านี้จะเสียงจะเซ็กซี่มากกว่านี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปตามชมมันเนาะ ไปและไปและ โอเคไหมโอเค นะมี option เสริมแล้วผมสวยไหม
อืม สวย
เราทำผมมาเมื่อวานนี้นะทุกคน ทำเอง สวยไหม สวยไหมดูซิสวยไหม นี่ ไม่กระด่างกระดำนะจ๊ะ นี่ สวยงาม